พ่อ
อะไรเชียร์
สูบล้อรถให้หนูหน่อย
สูบล้อรถมันเป็นไรลูกยางแบนบ่
ใช่พ่อ
ล้อไหนนี่
ล้อหน้า
ล้อหน้า ไหนมันยังแข็งอยู่เลยไม่เห็นแฟบเลยดิ
หรือว่าล้อหลัง
ล้อหลังบ่ มันก็แข็งอยู่สูบตรงไหนนี่สรุปล้อไหนนี่
ล้อ เล่น
เสื้อเหล็กมึงบ่
ใช่พ่อ
เย้
ใบชาใบชา
อะไรแม่
กำลังทำอะไรลูก
กำลังจัดการบ้านเข้ากระเป๋าอยู่แม่
กำลังจัดการบ้าน
ใช่
เออดีแล้วลูกรู้จักทำการบ้าน ไม่เหมือนพ่อ
ไม่ยังอ่ะ
การบ้านไม่รู้จักทำ
เฮ้ย บีบแต่หาแม่มึงบ่
อ้าวพ่อรู้ได้ไงว่าหนูบีบหาแม่
เอ้ยเอ้ยอย่าเล่งไรอย่าเล่งไรไปไป
นั่นไงแม่มาแล้ว
เฮ้ย
ไอ้ มึงสิไปใส่
ส่งไปหาหมูข้างนอกนี่แหละหมูมันโทษตามนี่
ไปหาหมู
แมน
พองตีหมูนั่น เอิ้นปั๊บแล่นติ้ว สันดานน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรพ่อ
เรียนลูกเสือเนตรนารีเหรอลูก
ใช่พ่อ
เอา พ่อถามหน่อย
ถามอะไรพ่อ
ลูกเสือเนตรนารีนี่ทำไมถึงชอบเดินทางไกลลูก
เดินทางใกล้ไม่ได้พ่อ
อ้าวทำไมอะลูก
ถ้าเดินทางใกล้แถวบ้านหมามันจะไล่กัดไงพ่อ
เฮ้ยมาสิไรกัน ไปจ้า
ไอ้ มึงเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง มึงอย่าบอกนะมึงอยากได้ของเหรียญ ออกมา แห้งมึงเอ้ย เป็นปานเล็กน้อยเอาโลด
เชียร์เชียร์
จ้าพ่อ
ชิวไปไหนล่ะลูก
คนถ่ายนี่ไง
เฮ้ย ห่างมันไปใส่
ไอ้
เดี๋ยว
มีคนถามว่ามึงคนอยู่ไส
ไอ้อยู่ใส่ไอ้กับคน
โอ้ย ไปกองหูจากบาทซะบ่
ง่ายเลยเนี่ย
มีคนถามว่าเจ้าได้เมียอยู่ไส
โอ้ย ก็ได้ในห้องแล้วเนาะ
โอ้ยบักล่าหมกไงเอ้ย
เอา
เดวิดเดวิด
ไม่ยังหญิง
เฮาก็ขายของมาหลายปีแล้วเนาะ
ไม่ยัง
ในที่สุดเฮาก็มีเงินเก็บเด้
นี่ก็ดีตัวเขามีเงินเก็บไหม เก็บไปใส่ละ
เก็บไว้ในใจ
เก็บไปในใจ
แม่น
เฮ้ย
เอาจะไปไหนล่ะใบชาวันนี้
จะไปเล่นกีฬาแม่
เล่นกีฬาบ่ เออ ให้แม่ถามหน่อย
ถามอะไรแม่
เอ็งรู้จักปลื้มจิตไหม นักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยอ่ะ
ไม่รู้จักอ่ะแม่
ยังไม่รู้เลยนะ ความรู้รอบตัวนั่นนี่
เอ้า แล้วแม่รู้จักคนที่ชื่อว่าส้มโอไหมล่ะ
แล้วส้มโอคือใครอ่ะ
เห็นไหมแม่ยังไม่รู้เลย ความรู้รอบตัวนะเนี่ย
อ้าวแล้วเป็นใครอ่ะ
ถามพ่อดูสิ ถามพ่อดูสิ
เย้ย
มึงสิไปไสบักเท้ามึงมานี่ ไอ้
เมีย
เจ้ากินนี่ยังเลยนี่
กินมาชมว่าบักท่านอยู่แล้ว
ผู้ใดให้มึงกินเนี่ยนี่
อ๋อเปลี่ยน
เสียไปวัดไหม
เอาไปวัด
แม่น จะแม่นมึงบ่รู้เรื่องเนาะ เป็ดมึงเอ้ย